ต้นปีหน้าเนี่ยจะมีการเปิดตัว iPad ออกมากี่รุ่นนะครับ เพราะว่าลุ้นเฉพาะ iPad Air หก ยังไม่ได้ครับ ต้องลุ้นว่ารุ่นอื่นเนี่ยจะมี สวัสดีครับ พบกับ idea two morrow Official กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึง iPad Air รุ่นที่ หก กันนะครับ ในปีนี้ครับเป็นที่แน่นอนแล้วว่า iPad Air รุ่นนี้จะไม่มีการเปิดตัว แต่จะมีการเปิดตัวในปีหน้านะครับ หก สิ่งที่เราอยากเห็นใน iPad Air รุ่นที่ หก มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับ เรื่องแรกนะครับที่น่าจะเห็นแน่ๆนะครับ น่าจะเป็นชิป เอ็ม ทู นะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ย iPad Air ห้า ใช้ชิป เอ็ม วัน นะครับ ซึ่ง iPad Air หก จะขยับขึ้นไปเป็นชิป เอ็ม ทู นะฮะ ส่วน เอ็ม สาม เนี่ยคงจะไม่ได้แน่ๆ เพราะว่ารุ่นนั้นนะครับคงจะไปใส่ใน iPad Pro รุ่นใหม่นั่นเองนะครับ สำหรับชิป เอ็ม ทู นะครับ ถ้าเราจะพูดถึงกันนั้นถูกใส่มาใน MacBook ใน iPad Pro รุ่นใหม่นะครับ แต่ว่ายังไม่เคยใส่มาใน iPad Air นั่นเอง ซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะถูกใส่มาในรุ่นหน้านั่นแหละครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับ นี่เป็นอย่างที่สองที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือขนาดหน้าจอของ iPad Air จะถูกขยายใหญ่ขึ้นเป็น สิบสองจุดเก้า นิ้ว ถือว่าใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะไปตรงกับแพลตฟอร์มเดิมของ iPad Pro นะครับ โดยปกติ iPad Pro เวลาเปิดตัวนะครับ ออกตัวใหม่มาเนี่ย ก็จะเปิดตัวคู่กันก็คือจะเป็น iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะมีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นั่นก็คือ Wi-Fi หก อี แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสาม ครับ จะถูกใส่มาใน iPad Air รุ่นที่ หก นะครับ Wi-Fi หก อี จะทำให้ iPad Air รุ่นนี้นะครับ โอน Data นะครับ หรือว่าอัปเดตข้อมูลเนี่ยได้ไวขึ้นเร็วขึ้น รวมถึงนะครับ ความละเอียดไฟล์น่าจะได้มากกว่าไฟล์ สี่ เค นั่นเองนะครับ อย่างต่อไปนะครับที่จะถูกใส่มาใน iPad Air รุ่นที่ หก นั่นก็คือความจุเริ่มต้นนะครับ น่าจะมีความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ความจุ หกสิบสี่ จิกนะครับ น่าจะเป็นจุดจบและก็จะจบในรุ่นนี้แล้วนะฮะ และแน่นอนครับ เมื่อมีการเปิดตัว iPad รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะต้องมาพร้อมกับสีใหม่ๆนะครับ รุ่นนี้จะมีสีอะไรมาแทนนะครับ ต้องติดตามชมกันอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเรื่องสีเนี่ยยังไม่มีการหลุดออกมานะครับ และหลายๆคนครับก็หวังว่า iPad Air รุ่นที่ หก เนี่ยจะมีการเปิดตัวตั้งแต่ต้นปี เพราะว่าปลายปีนี้นะครับจากกระแสข่าวที่โหมกระหน่ำว่าจะมีการเปิดตัว iPad ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาครับไม่มี iPad รุ่นไหนเปิดตัวเลยครับในปีนี้ครับ ก็ต้องลุ้นกันหนักๆเลยครับว่าต้นปีหน้าเนี่ยจะมีการเปิดตัว iPad ออกมากี่รุ่นนะครับ เพราะว่า ลุ้นเฉพาะ iPad Air หก ยังไม่ได้ครับ ต้องลุ้นว่ารุ่นอื่นเนี่ยจะมีใครมาแซงคิว iPad Air รุ่นที่ หก หรือเปล่า หรือว่าเขาจะเปิดตัวพร้อมกันทีเดียว สาม รุ่นเลยนะครับ เพราะว่ามี iPad ถึง สาม ตัวที่ยังไม่ได้เปิดนั่นก็คือ iPad Air รุ่นที่ หก iPad mini รุ่นที่ เจ็ด แล้วก็ iPad Gen สิบเอ็ด นะครับ ก็มีถึง สาม ตัวแล้วยังมี iPad Pro อีกนะครับ ในรุ่นใหม่ที่ยังเงียบๆอยู่ ยังไม่ได้มีกระแสข่าวออกมา ซึ่ง iPad Pro มีความเป็นไปได้ที่ยังรอได้อยู่ อาจจะเลื่อนการเปิดตัวเป็นกลางปีหรือว่าปลายปีหน้าก็ได้นะครับ ก็ต้องติดตามรับชม และนี่ก็เป็นสีใหม่ iPad Air รุ่นที่ ห้า นะครับ ซึ่งเป็นสีเดิมนะครับ รูปร่างหน้าตาอาจจะยังไม่ได้ปรับนะครับ แต่ที่ปรับนะครับอาจจะเติมเข้ามานั่นน่าจะเป็น Dynamic Island หรือเปล่า หรือว่าการย้ายปุ่มโฮมออกไปนะครับ ก็ต้องรอติดตามรับชมกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นว่ายังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะ แล้วก็จากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ